สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มีข่าวมารายงานกันพอสมควรนะครับ ห้าถึงหก ข่าว แล้วก็มีข่าวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ทั้งอาการบาดเจ็บนะครับ ทั้งเรื่องราวของ story ในการปล้ำแล้วก็รวมถึงเรื่องของจอห์นซีนาด้วยนะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกนะครับมาซิดิสมาติเนสได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงนะครับใน เอ็น เอ็กซ์ ที ตอนล่าสุดเนี่ยมาซิดิสมาติเนสนะครับถูกเซียรีเนี่ยเตะเข้าไปคางอย่างแรง ทำให้เจ้าตัวเนี่ยน็อกเอาท์ครับและมีอาการตัวเกร็งระหว่างแมตช์ถึงแม้เจ้าตัวจะสามารถยกไหล่ขึ้นมานะครับแต่ว่ากรรมการก็ยุติแมตช์ลงอยู่ดีนะฮะเนื่องจากมาซิดิสมาติเนสเนี่ยไม่สามารถปล้ำต่อได้แล้ว หลังจบโชว์ใน wwe นะครับได้มีรายงานว่ามาซิดิสมาติเนสเนี่ยถูกพาเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และยังไม่แน่ใจว่าเธอจะกลับมาปล้ำได้หรือไม่นะครับถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จริงแต่ก็ยังคงมีอาการสมองกระทบกระเทือนอยู่นะครับซึ่งอาการกระทบกระเทือนทางสมองเนี่ย ไม่สามารถบอกได้เลยว่าเธอจะกลับมาปล้ำได้ในอาทิตย์หน้าหรือว่าจะต้องพักฟื้นอีกหกเดือนเพราะว่าอาการนี้เนี่ยไม่สามารถคาดเดาระยะเวลาการฟื้นตัวแล้วก็ระยะเวลาของการแสดงอาการได้นะครับ ขอยกตัวอย่างนักมวยปล้ำที่ผมรู้จักคนหนึ่งนะครับเขาก็มีอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะฮะ อาการของเขาก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ปกตินะครับและอยู่ดีๆก็เลือดกำเดาไหลแล้วก็หมดสติไป คือมันไม่ได้อยู่ในช่วงของการออกกำลังกายใดๆนะฮะคือใช้ชีวิตปกติยังลำบากเลยสำหรับอาการของการกระทบกระเทือนทางสมองยังไงเนี่ย ก็ขอให้มาซิดิสมาติเนสเนี่ยหายไวๆนะครับและนี่คือช็อต ของเซียรีนะฮะที่เตะปากมาติเนสเข้าไปนะครับก็ ขอให้เจ้าตัวหายไวๆแล้วกัน ข่าวที่สองครับบูเกอร์ทีเชียร์บ๊อบบี้แลชลีย์ให้กระทืบโคฟี่อย่างรวดเร็ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แชมเปี้ยนบ๊อบบี้แลชลีย์นะครับมีโปรแกรมจะต้องป้องกันแชมป์ของเขากับโคฟี่คิงสตันใน Money in the Bank ใน Hall of Fame Podcast เนี่ยบูเกอร์ทีได้พูดถึงแมตช์นี้นะครับแล้วก็บอกว่าเขาอยากจะเห็นบ๊อบบี้แลชลีย์ทำลายล้างโคฟี่คิงสตัน บูเกอร์ทีบอกว่า ผมหวังว่าบ๊อบบี้แลชลีย์จะออกไปยำเละโคฟี่คิงสตัน ให้สมกับที่นักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆมักจะทำกัน ออกไปกระทืบมันและกระทืบมันอีกครั้งและอีกครั้งจนคู่ต่อสู้ร้องขอความเมตตานั่นเป็นทางเดียวที่จะทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมสำหรับแมตช์นี้ สำหรับผมแล้วแมตช์นี้เหมือนกับบ๊อบบี้แลชลีย์ออกไปปล้ำแบบ Beat the Clock หรือว่าการปล้ำแบบชนะในเวลาที่กำหนด ผมคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยมันควรจะจบด้วย Hurt Lock อย่างรวดเร็วคือเข้ามาชกหนึ่งทีแล้ว Hurt Lock ชนะไปเลย นี่คือความเห็นของ WWE Hall of Fame Booker T นะครับที่เขาอยากจะเห็นแมตช์นี้เนี่ยจบอย่างรวดเร็ว ไม่แน่เนี่ย Booker T อาจจะมอง Bobby Lashley นะครับอยู่ในระดับเดียวกับ Brock Lesnar เลยก็ได้ เพราะว่าตอนชิงแชมป์เนี่ยของโคฟี่กับ Brock Lesnar นะครับ Brock Lesnar ก็เริ่มแมตช์ด้วย เอฟ ไฟว์ แล้วก็เอาชนะไปได้เลยนะครับผมซึ่งใน Raw เนี่ย Bobby Lashley ได้สู้กับ Xavier Woods นะครับในแมตช์ของ Hell in the Cell ก็ดูสูสีมีสีสันสนุกสนานดี รวมทั้งใน Raw ตอนต่อไปครับจะมีแมตช์ระหว่างโคฟี่คิงสตันและเซเวียร์วูดเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์แล้วก็ เอ็ม วี พี ในแบบ tag team match ด้วย ข่าวที่สามครับ Triple H ยื่นข้อเสนอที่จะช่วยเหลือจอห์นม็อกซ์ลีย์อยู่ตลอดเวลา เลนี่ปาเกตภรรยาของจอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับบอกว่า Triple H เนี่ยยื่นข้อเสนอที่จะช่วยเหลือจอห์นม็อกซ์ลีย์อยู่ตลอด ถึงแม้จะออกไปจาก wwe แล้วก็ตาม ในช่วงที่ม็อกซ์ลีย์ได้รับบาดเจ็บจากข้อศอกนะครับในการปล้ำที่นิวเจแปนจนไม่สามารถขึ้นปล้ำได้ใน All Out เนี่ย Triple H ก็ยื่นข้อเสนอในการช่วยเหลือทุกๆด้าน เลนี่ปาเกตบอกว่า ถึงแม้จอห์นจะไม่ได้อยู่ใน wwe แต่ในตอนที่จอห์นได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ไปปล้ำในญี่ปุ่นเนี่ย Triple H ก็ทำให้ฉันมีเวลาดูแลเขามากขึ้น Triple H จะคอยเช็คอยู่ตลอดเพื่อความมั่นใจว่าจอห์นจะไม่เป็นอะไร และถ้าเขาต้องการอะไรเนี่ย wwe จะพร้อมช่วยเหลือในทุกๆอย่าง มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากจริงๆ ถึงแม้ทั้งคู่จะจากลากันแล้ว แต่พวกเราก็ไม่ได้เกลียดกันอย่างที่ทุกๆคนคิด พวกเราใช้เวลาร่วมกันและไม่มีอะไรแย่เลยสำหรับเหตุการณ์นี้ นักมวยปล้ำบางคนนะครับก็ยังได้รับการดูแลจาก wwe อย่างดีนะครับ ถึงแม้จะออกจากค่ายไปแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักมวยปล้ำที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับบริษัทมากมาย จริงๆแล้วหลังฉากเนี่ย Triple H ดูแลนักมวยปล้ำหลายคนนะครับ คือเหมือน Triple H เนี่ยจะไม่ได้มองแค่ในเรื่องของการทำธุรกิจ Triple H จะมองด้วยว่านักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรและเข้าใจว่าถ้าออกไปจากค่ายเนี่ยนักมวยปล้ำคนไหนจะต้องได้รับการดูแลบ้างนะครับผมข่าวที่สี่จอห์นซีน่าครับอยากจะมีลูก จอห์นซีน่านะครับมีความอยากที่จะเป็นพ่อคนมากขึ้นในตอนนี้ และภรรยาเก่าของเขานิกกี้เบลล่านะครับก็แสดงความยินดีกับเขาด้วย หลังจากที่จอห์นซีน่าคบกับนิกกี้เบลล่ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็จบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลงในปี สองพันสิบแปด เนี่ยซีน่าก็พบคนรักคนใหม่ชื่อว่าเซซาริยาเดนะครับในปี สองพันสิบเก้า และแต่งงานกันในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ส่วนสาเหตุของการเลิกกันระหว่างจอห์นซีน่าแล้วก็นิกกี้เบลล่าเนี่ยคือการที่จอห์นซีน่าไม่อยากมีลูกครับและอยากโฟกัสไปที่งานมากกว่า นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ทั้งสองคนเลิกกันหลังจากที่แต่งงานกันมาแล้วหนึ่งปี แต่ตอนนี้ครับจอห์นซีน่าได้เปลี่ยนความคิดของเขาซีน่าบอกว่าผมเรียนรู้แล้วว่าชีวิตที่สวยงามคืออะไรผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมีครอบครัวเสียที ซีน่ายังบอกต่อถึงเหตุผลที่เขาเปลี่ยนความคิดนะครับเขาบอกว่ามันเปลี่ยนไปเพราะจุดยืนของเขาณตอนนี้ตอนนี้เขาทำงานในฮอลลีวูดมันทำให้เขามีเวลาคิดถึงครอบครัวมากขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ที่เขายังคบกับนิกกี้อยู่เขาใช้เวลาในการเดินทางด้วยการเป็นนักมวยปล้ำเต็มเวลาของ wwe และก็เป็นเวลาเดียวกันที่เขาพยายามที่จะเข้าสู่วงการภาพยนตร์นั่นเป็นเหตุผลที่เขายังไม่อยากมีลูกณตอนนั้น มีข่าวลือว่าซีน่านะครับจะกลับมา wwe ในเร็วๆนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกเป็นนัยๆว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่นะครับซึ่งทำให้แฟนๆเนี่ยคิดไปต่างๆนานาแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้จอห์นซีน่าเนี่ยมีครอบครัวที่ดีแล้วก็มีลูกที่แข็งแรงนะครับผมข่าวที่ห้าครับทุกคน Matt Hardy ครับบอกว่าอยากจะจบอาชีพของเขาด้วยการจับคู่กับน้องชายเจฟฮาร์ดี้ใน aew ในการไลฟ์ผ่าน YouTube ของ Matt Hardy นะครับเจ้าตัวได้พูดถึงความต้องการให้น้องชายเนี่ยมาเข้าร่วม aew แมตต์บอกว่าผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ ผมอยากจะจบอาชีพของผมด้วยการจับคู่กับน้องชายในฐานะของ Hardy Boy ตอนนี้พวกเราต่างทำสิ่งที่พวกเราถนัด มันรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ในสายอาชีพนี้อย่างยาวนาน อีกไม่นานพวกเราก็จะอยู่ในอาชีพนี้ครบ สามสิบ ปี มันน่าเหลือเชื่อมาก ผมหวังว่าเจฟฮาร์ดี้จะมาที่ aew และพวกเราจะกลับมาเป็นทีมเดียวกันอีกครั้ง มันคงจะดีมากถ้าเราได้เห็น Hardy Boy เจอกับ The Young Bucks ณ ตอนนี้นะครับเจฟฮาร์ดี้เพิ่งต่อสัญญากับ wwe ไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะมีโอกาสได้ไป aew นะครับ ซึ่งถ้าเจฟฮาร์ดี้นะครับได้ไป aew จริงๆ เรื่องราวนี้ก็คงไม่ไกลเกินจริงสักเท่าไหร่ ทุกวันนี้เนี่ยบทบาทของเจฟฮาร์ดี้ใน wwe ดูไม่สู้ดีนัก คือปล้ำออกทีวีบ้าง ไม่ได้ปล้ำออกทีวีบ้าง บางสัปดาห์เนี่ยก็ออกมาเป็นตัวประกอบฉากเฉยๆ ซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจฟฮาร์ดี้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยควรจะได้รับช่วงเวลาที่ดีอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบอาชีพนี้ไปนะครับ ข่าวที่หกครับทุกคนโรมันเรนไม่สนใจที่จะร่วมทีมกับ The Shield อดีตสมาชิกทีม The Shield โรมันเรนนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทบาทของอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างจอห์นม็อกซ์ลีย์ใน aew และเซธโรลินที่อยู่ในค่ายเดียวกับเขา โรมันเรนไม่สนใจที่จะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งครับ และเขาอยากจะสู้กับเซธโรลินมากกว่า โรมันเรนบอกว่าไม่ล่ะ ผมหมายถึงผมเคารพทุกอย่างที่พวกเราเคยทำกันมานะ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ของผม ผมถูกรายล้อมไปด้วยนักมวยปล้ำที่มีความสามารถ ผมได้สังเกตว่าพวกเขาคิดยังไง ทำยังไง แต่ในช่วงเวลานี้มันคือเวลาของผมคนเดียว ผมมีเรื่องราวครอบครัวและญาติๆที่ต้องดำเนินไป ผมไม่คิดว่าผมควรจะแชร์เรื่องราวนี้กับใคร เซธโรลลินเป็นนักมวยปล้ำที่พิเศษมาก โดยเฉพาะตอนที่เขาอยู่บนเวที ถ้าคุณให้คนดูกับพวกเรา ให้เวทีกับพวกเรา พวกเราจะสร้างสิ่งที่พิเศษขึ้นมา ยิ่งถ้ามันเป็น moment พิเศษอย่าง WrestleMania หรือ SummerSlam มันจะยิ่งกลายเป็นการต่อสู้ที่สุดยอดของพวกเรา และมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับพวกเขาที่จะโยนพวกเราลงไปในนั้น โรมันเรนนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็น Big Heel นะครับ เป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งของสมาคมเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบในจอห์นม็อกซ์ลีย์ที่ aew กับเซธโรลลินใน SmackDown เดียวกันเนี่ย ก็ดูโรมันเรนจะถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นๆสักเล็กน้อยนะครับ ดูเจ้าตัวเนี่ยถือแชมป์แล้วก็มีบทบาทสำคัญสำคัญในทุกๆสัปดาห์ และเรื่องราวของเซธโรลลินนะครับที่จะเจอกับโรมันเรนเนี่ยก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่หลายสัปดาห์นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเซธโรลลินก็เข้าไปขอท้าชิงนะครับ แต่ว่าโดนเอจตัดหน้าไปซะก่อนนะฮะก็ต้องมารอดูว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้สู้กันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ผลแพ้ชนะเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านเพียงเท่านี้นะฮะยังไงใครฟังมาถึงตอนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ด้วย และยังไงมีอะไรพูดคุยกดในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ